บัวหลวง M-Banking ไม่ต้องออกจากบ้าน โอน เติม จ่ายเงินได้ง่ายๆ จากธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังขณะนี้เวลา 16:08 น.นะครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 22 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 รายการส่องเศรษฐกิจนะครับ กระจายเสียงทางสถานีวิทยุ พลปตอ Travel Radio คลื่น FM 104.5 MHz ดำเนินรายการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาประมาณ 16 น.ถึง 17 น.นะครับสำหรับวันพฤหัสบดีนี้ดำเนินรายการโดยคุณดวงพรอุดมทิพย์ผู้สื่อข่าวสายกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม และผมนายยศศิริ มิตรไพบูลย์ครับคุณดวงพรอยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับคุณดวงพรครับ
สวัสดีค่ะคุณยศหลีค่ะสวัสดีท่านผู้ฟังค่ะ
ครับเสียงอู้หน่อยนะครับเหมือนคุณดวงพรกำลังกินขนมอยู่นะฮะก็
ไม่ได้กินอะไรเลย
เปล่าเนอะ นะครับ
อื
เดี๋ยวไปดูอะไรดีเดี๋ยวไปดูตลาดหุ้นไทยก่อนนะฮะตลาดหุ้นไทย
ม
นะครับตลาดหุ้นไทยวันนี้ เปิดตลาดมาแกว่งตัวนะฮะเดี๋ยวไปดูแป๊บหนึ่งนะฮะ นะฮะตลาดไทย ตลาดหุ้นไทยนะเปิดตลาดมาก็ปรับตัวลดลงไปนะวันนี้ลดลงไปหลายขยักนะครับ ขยักแรกซิกแซกหน่อยแต่ว่าวิ่งอยู่ในแดนลบนะครับจนถึงช่วงประมาณ 10:26 น.ไปทำจุดต่ำสุดของวันนะครับ จุดต่ำสุดของวันวันนี้นะครับลบ 11.75 จุดอยู่ที่ 1,204.73 จุดยังไม่ทะลุ 1,200 นะคุณดวงพร ยังอยู่ได้
เนี่ย
ยังไม่ทะลุ 1,200 หลังจากนั้นก็
ยังไม่หลุดยังไม่หลุด
ยังไม่หลุดนะหลังจากนั้นก็ซิกแซกซิกแซกแต่อยู่ในระดับต่ำนะฮะค่อนข้างต่ำจนถึงเวลาประมาณ
อืม
11:46 น.นะครับก็พุ่งตัวสูงขึ้นไปอย่างรุนแรงนะครับตอนนั้นผมดูตลาดอยู่พอดีนะครับก็เหมือนกับมีแรงซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับด้วยแรงดีใจหรือไงไม่ทราบนะฮะจนถึงช่วงประมาณ
อืม
12:13 น.นะครับไปทำจุดสูงสุดของวันบวกได้ 7.00 จุดถ้วนเลยนะฮะอยู่ที่ 1,223.48 จุดนะครับเสร็จแล้วก็ปรับตัวถอยลงมาเล็กน้อยแต่ยังอยู่ในแดนบวกแล้วไปปิดตลาดในช่วงเช้านะครับที่ 1,220.50 จุดนะครับ ท่านโทษ 1,221.87 จุดนะครับเปิดตลาดช่วงบ่ายมาเอาหัวทิ่มลงไปนะครับแต่ว่ายังอยู่ในแดนบวกเกือบลบนะครับเสร็จแล้วก็ซิกแซกซิกแซกอยู่นะครับจนถึงเมื่อกี้นี่เอง <laughs> ก่อนเข้ารายการเรานะพอก่อนเข้ารายการเราก็เลยลบไปเลยนะครับตอนนี้เนี่ยลบลงไปแล้วเป็นขยักลบลงไปต่ำลงเรื่อยๆนะครับแต่ว่ายังไม่ถึงจุดต่ำสุดของวันนะครับตอนนี้ลบ 4.18 จุดนะครับอยู่เปลี่ยนแล้วฮะ 4.62 จุดนะครับลบอยู่ที่ 1,211.86 จุดลบอยู่ 0.38% นะครับมูลค่าการซื้อขายค่อนข้างเยอะนะครับ 53,645 ล้านบาทผมคิดว่านะคุณดวงพรเข้ารายการเราเนี่ยตอนนี้นะ มูลค่าการซื้อขายโดยเฉลี่ยประมาณ 46,000 นะวันนี้ 53,000 690 ล้านบาทก็เยอะพอสมควรนะครับ หุ้นที่ปรับตัวสูงขึ้นไปทั้งหมดนะครับ 595 บริษัท ปรับตัวลดลงไป 807 บริษัท และไม่เปลี่ยนแปลง 471 บริษัท เดี๋ยวเราไปดูตลาดหุ้นในต่างประเทศก่อนนะครับ ในต่างประเทศนะครับ ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา ดัชนีดาวโจนส์นะครับภาคอุตสาหกรรม ปิดตลาดปรับตัวลดลงไป 0.35% นะครับ S&P 500 นะครับ ลบไป 0.22% ในขณะที่ NASDAQ Composite ก็บอกว่าเป็นดัชนีที่มีความหนาแน่นมากนะครับ ในทางด้านหุ้นในภาคเทคโนโลยีนะครับ ปรับตัวลดลงไป 0.28% นะครับ ไปดูตลาดหุ้นในทวีปยุโรปนะครับ ดัชนี 3 ตัว DAX เยอรมันนะครับ ลบไป 0.74% FTSE 100ของอังกฤษนะครับ ลบไป 0.37% CAC 40 ฝรั่งเศสนะครับ ลบไป 0.56% ตลาดส่วนใหญ่ลบนะครับ ในมีชิลีบวกเยอะ <laughs> แปลกดี ยุโรปลบหมดเลยนะครับ มีรัสเซียบวกนะ รัสเซียอยู่ในยุโรปหรือเปล่านะครับ ตุรกีก็บวก 0.10% ตุรกีนี่กึ่งกึ่งยุโรปนะ ผมว่าไม่ยุโรป จริงๆ ตุรกีไม่ได้อยู่ในยุโรปนะ แต่ว่าเขาพยายามจะเข้าประชาคมยุโรปก็แต่ว่าล่าสุดก็ไม่สำเร็จแล้วเนาะ <coughs> ไปดูภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะครับ ออสเตรเลียลบไป 0.29% นะครับ นิวซีแลนด์ NZX 50 Gross นะครับ ลบไป 0.20% เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตของจีนนะครับ ลบไป 0.38% CSI 300 Blue Chip จีนนะครับ ลบไป 0.31%ฮั่งเซ็งฮ่องกงนะครับ บวกขึ้นมาได้ 0.13% นะครับ ส่วนจาการ์ตาคอมโพสิตอินโดนีเซียนะครับ ลบ 0.09%แทบไม่ลบนะฮะ เซ็นเซ็กของอินเดียนะครับ ลบไป 0.50% ครึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับนิเคอิ225 ญี่ปุ่นนะครับ ลบไป 0.70% TOPIX ลบ 1.09% มาเลเซีย KLCI นะครับ บวกขึ้นมาได้นิดหนึ่ง 0.09%นะครับ ฟิลิปปินส์คอมโพสิตบวกไป 1.05%นะครับ Straits Times สิงคโปร์พาเลยอ่ะ เก่งจริงๆ พาได้ไง <laughs> พา ไม่รู้ตัวเลขผิดหรือเปล่านะครับ 0.00 นะครับ แล้วก็ net change นะครับ คือนับเป็นจุดก็ 0.00 ไม่น่าเป็นไปได้นะครับคอสปีเกาหลีใต้นะครับ ลบไป 0.67%ส่วนคอสแดกลบเยอะ 2.16% นะครับ ไต้หวัน Weighted Index นะครับ บวกขึ้นมาได้ 0.31% เซ็ตไทยตอนนี้ลบแล้ว ลบไป 0.21% นะครับ ลบ 2.57 จุดนะครับ 1,213.91 จุดนะครับ ตลาดส่วนใหญ่ลบแหละนะครับ ก็ เป็นเรื่องของ การเจรจาแพ็กเกจกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศสหรัฐอเมริกา ไปดูภาพรวมนะฮะนี่จากเซี่ยงไฮ้ประเทศจีนและนครนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกานะครับบอกตลาดหุ้นต่างๆในภูมิภาคเอเชียตกลงในวันพฤหัสบดีนี้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรกระทรวงการคลังสหรัฐขยับตัวลดลงไป ในขณะที่นักลงทุนกำลังกลุ้มใจในเรื่องความเชื่องช้าของการเจรจาในเรื่องมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศสหรัฐอเมริกาและการพุ่งสูงขึ้นของจำนวนผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในโลกนะฮะ ไปดูผู้ติดเชื้อก่อนไหมนะคุณดวงพร
ค่ะ
ผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนานะฮะในโลกตอนนี้ 41,541,036 คนไม่เป็นไรนะโลกมีตั้ง 7,000 ล้านกว่าเนอะจะ 8,000 อยู่แล้วเสียชีวิตไปนะครับ 1,137,190 คนเสียชีวิตเยอะนะ คือตายตั้งล้านกว่าคนอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆเนาะ
อืม
เดี๋ยวเราไปดู
ค่ะ
จำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่นะฮะคือตัวเลขในสหรัฐเนี่ยมันเริ่มที่จะ แย่ลงมานะเมื่อวานนี้ติดเชื้อเพิ่ม 63,663 รายขึ้นมา 60,000 แล้วมากกว่าอินเดียนะอินเดียเพิ่ม 56,000 รายนะครับสหรัฐติดเชื้อรวมตอนนี้ 8,584,819 ราย นะฮะ เดี๋ยว อินเดียนะครับตอนนี้ติดเชื้อรวม 7,705,158 ราย นะฮะ ผมหาเจอแล้วเดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งคือ ผมตั้งคำถามไปนะฮะว่า ผมตั้งคำถามไปนะว่าทำไมนะครับจำนวนผู้ติดเชื้อสะสมนะครับ ในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ย มันเยอะที่สุดในโลกนะเราก็ทราบนะครับเสร็จแล้วเนี่ยอินเดียก็ไล่ตามมาติดๆนะครับเสร็จแล้ว ปรากฏว่า จำนวน active case ในอินเดียเนี่ยน้อยกว่าสหรัฐ เกือบจะ4เท่าแล้วตอนนี้นะ active case ในสหรัฐนี่ 2,755,000 คนนะครับส่วนอินเดียเนี่ย 716,610 คน นะครับอันนี้ ในบราซิลเนี่ย 388,000 คนทั้งที่นะครับตอนนี้เนี่ยจำนวนผู้ติดเชื้อ เดี๋ยวผม ลบเนี่ยประมาณ 800,000 คนนะอินเดียตามสหรัฐประมาณ 800,000 คนแต่ active case น้อยกว่า 4 เท่าอ่ะ นะฮะส่วนบราซิลเนี่ย ตามสหรัฐไปประมาณ3,200,000 คนแต่ว่า active case เนี่ย โอ้โห7เท่าอ่ะนะฮะซึ่งก็มีท่านผู้ฟังท่านหนึ่งนะท่านบอกว่าไม่รู้จะแสดงความเห็นที่ไหนท่านก็เลยส่งเข้ามาใน inbox ผม <laughs> ใน Facebook นะฮะท่านผู้ฟังท่านนี้ชื่อคุณ สอนนรงค์นะฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งชื่อมัน นั่นอยู่ เดี๋ยว แต่ยังไงก็ตามเนี่ยคุณสอนณรงค์เนี่ยพูดว่านะครับ ภรรยาของท่านผู้ฟังท่านนี้เนี่ยติดตามข่าวของฟิลิปปินส์นะครับเนื่องจากทำงานเป็น Country Manager รับผิดชอบงานขายของในฟิลิปปินส์นะครับบอกว่าประเทศฟิลิปปินส์ยอด Active Case ก็ไม่เยอะเพราะว่าทางการไม่ได้ตรวจยืนยันปลอดเชื้อหลังการรักษาแบบ 100% นะครับคือโดยสรุปเนี่ยท่านผู้ฟังคุณสอนณรงค์เนี่ยบอกว่านะครับคือจำนวนผู้ติดเชื้อนะครับใน สอนณรงค์ทองพาดนะฮะบอกว่าจำนวนผู้ติดเชื้อที่เราเห็นเนี่ย นะฮะที่น้อยในประเทศอินเดียกับบราซิลเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าพอเขารักษามันหายอาการหายแล้วไม่ได้ตรวจว่ายังมีเชื้ออยู่หรือเปล่าอันนี้ก็เป็นข้อสันนิษฐานนะฮะอันหนึ่งแต่ว่าขอบคุณนะฮะที่อุตส่าห์ตอบมานะฮะอย่างไรก็ตามเนี่ยมันจำนวน active case ในสหรัฐยังสูงมากอยู่ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าสงสัยไงว่าทำไมประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยซึ่งการแพทย์น่าจะดีกว่าอินเดียกับบราซิลนะทำไม active case มันสูงกว่าในขณะที่จำนวนผู้ติดเชื้อสะสมเนี่ย มันไม่ได้ คือมันไม่ได้มากกว่ากันมากนะฮะ อินเดียก็อย่างที่ว่านะไล่ตามสหรัฐไปติดๆนะครับตามอยู่ประมาณ 880,000 870,000 กว่าคนนะ ก็เป็นเรื่องที่ ไม่รู้จะพูดไงนะคือจะว่าโลก หมายถึงการระบาดของเชื้อเนี่ย มันดีขึ้นมันไม่ได้ดีขึ้นนะ
อืม สงครามโลกสงครามโลก
มันไม่ได้ดีขึ้นนะคุณดวงพรมันแย่ลงอีกนะคือหมายถึงการระบาดเนี่ยมันมาก มันรวดเร็วมากขึ้นแล้วก็มันขยายวงมากมากกว่าตอนที่มันระบาดใหม่ๆถึงแม้ว่าจะมีบางประเทศนะอย่างเช่นประเทศจีนนะรวมทั้งประเทศไทยบางทีอ่านข่าวต่างประเทศเขาไม่ค่อยพูดถึงประเทศไทยเนอะทั้งๆที่เราก็ประสบความสำเร็จนะจนเราลืมไปเลยนะว่ามันมีเชื้อโรคนี้อยู่ นะฮะเราออกมาประท้วงกันได้ตูมๆนะ ก็ยังไม่เห็นว่ามีการระบาดเพิ่มขึ้นในประเทศไทยนะแบบคือไม่ได้ explode นะไม่ได้ระบาดกระฉูดในประเทศไทยหลังจากที่แบบออกไปประท้วงตีกัน นะ มีตีกันเป็นจุดๆใช่ไหม รู้สึกสองหนนะแต่ว่าที่เห็นคือมีที่รามหนหนึ่งนะฮะแล้ววันนี้มี นักเรียนนักศึกษานะที่บอกว่าต้องเข้าเฝือกเลยนะครับแล้วไปแจ้งความอยู่นะครับก็ยังไงก็ตามเนี่ยเห็นต่างกันไม่น่าจะมีความรุนแรงนะที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยไม่รู้ว่า คือความรุนแรงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีอะไรอยู่เบื้องหลังหรือเปล่านะครับอย่างไรก็ตามเนี่ย เรากลับไปเรื่องของเรา <laughs> ไปดูเรื่อง
ค่ะ
ตลาดต่างๆในโลกเนี่ย วันนี้มันมีบทวิเคราะห์นะครับเรื่องว่าจีนกับสหรัฐรับมือทางเศรษฐกิจต่างกันยังไง รับมือการระบาดเชื้อไวรัสมันต่างกันยังไงและมีผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจไงซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ แต่ว่าอย่างที่เราทราบนะครับสหรัฐเหลือเวลาไม่ถึง2สัปดาห์แล้วนะครับจะเป็นการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐซึ่งเท่าที่ผมตามข่าวมานะครับในระยะหลังๆเนี่ยคือก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะกระแสข่าวมาเมื่อเริ่มมีการทำแบบสำรวจความเห็นนะครับคะแนนความนิยมของนายโจไบเดนนะครับจากพรรคเดโมแครตเนี่ยนำกระฉูดเลยนะครับอันนี้ก็ต้องดูว่า สำนักข่าวไหนมี bias แค่ไหนอย่าง CNN เนี่ยโอ้โหแบบห่างกันไกลมากนะ CNN นี่ไม่รู้เขาทำไมเขาไม่ชอบนายโดนัลด์ทรัมป์มากนะซัดกันนัวนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเร็วๆนี้ผมว่าประมาณสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยดูเหมือนกับว่าคะแนนเสียงความนิยมในแบบสำรวจความเห็นของนายโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมันตีตื้นขึ้นมาเยอะมากนะฮะทีนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่า ผลจริงๆผมว่านะผลการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่มี เกจิอาจารย์ท่านไหนจะสามารถฟันธงได้ว่าใครจะชนะเพราะว่ามันผมคิดว่าสูสีนะ แล้ว แต่ผมยังให้น้ำหนักนายทรัมป์มากกว่านะผมคิดว่าสูสีแล้วก็ให้น้ำหนักนายทรัมป์เพราะว่าโพลนะหรือแบบสำรวจความเห็นมักจะผิดนะฮะตั้งแต่เรื่องประชาเขาเรียกอะไร ทำประชามติในอังกฤษเรื่อง Brexit นี่ก็ผิดนะเรื่องการเลือกตั้งต่างๆผิดมาตลอดเลยในสหรัฐปีที่แล้วคราวที่แล้วเนี่ยปี 2016 ก็ผิดนะฮะแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยคือแบบสำรวจความเห็นมันไม่ได้สำรวจทุกคนอ่ะอันที่หนึ่งนะสองเขาไปสุ่มตรวจมันอยู่ที่คนสุ่มด้วยทีนี้เวลาสุ่มตรวจนี่มันมีเขาเรียก margin error นะฮะซึ่งบางทีสูงถึง 4% เนี่ยทีนี้เนี่ยถ้าเผื่อ ชนะกันไม่ถึง 4% เนี่ยมันไม่เกิน margin error เนี่ยมันก็บอกไม่ได้จริงๆแล้วนะฮะ ไปดูเรื่องเรานะฮะทัศนะอารมณ์ของนักลงทุนนะครับถูกกระทบครั้งใหม่ในเรื่องเกี่ยวกับการเจรจาในการกระตุ้นระบบเศรษฐกิจขนาดใหญ่ที่สุดของโลกหลังจากที่ประธานาธิบดีนายโดนัลด์ทรัมป์นะเมื่อคืนนี้ออกมากล่าวหาบรรดาชาวพรรคเดโมแครตว่าไม่มีความเต็มใจในการที่จะออกร่างมาตรการกระตุ้นทางเศรษฐกิจแบบประนีประนอมที่ยอมรับได้นะครับหลังจากนั้นนะครับหลังจากที่มีข่าวความคืบหน้าของการเจรจาในช่วงต้นของวัน นะครับ มันยังไม่มีความชัดเจนนะครับว่าการเจรจาในเรื่องมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจะเดินหน้าต่อไปอีกหรือไม่นะครับก่อนหน้าการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐและการเลือกตั้งสมาชิกสภาคองเกรสในวันที่3พฤศจิกายนอันนี้เราทราบกันนะครับก็คือสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐนี่คุมเสียงข้างมากโดยพรรคเดโมแครตในขณะที่วุฒิสภาเนี่ย คุมเสียงข้างมากโดยพรรครีพับลิกันซึ่งลักษณะนี้มันก็ทำให้งัดข้อกันนะมันทำอะไรไม่ได้หมายถึงร่างกฎหมายเนี่ยมาจาก สภาผู้แทนราษฎรพอขึ้นถึงวุฒิสภาก็ตกไปหรือวุฒิสภา เริ่มร่างขึ้นมาแล้วพอส่งไปสภาผู้แทนราษฎรก็ตกไปแล้วก็ความคิดเห็นเขาเนี่ยท่าทีมันต่างกันชัดเจนนะฮะ ตอนนี้เนี่ยมันเหมือนงัดข้อก่อนเลือกตั้งด้วยนะครับตอนนี้ก็ช่วงชิงความได้เปรียบนะครับในเรื่องคะแนนเสียงการเลือกตั้ง ประธานาธิบดีสหรัฐนะครับนอกจากนี้มันมีการเลือกตั้งสมาชิกสภาคองเกรสด้วยผมจำได้เอาจากความจำนะผิดถูกขอโทษด้วยนะครับแต่คิดว่านะประมาณ1 ใน 3ของสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐเนี่ยเขาเลือกตั้งทุก2ปีนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคราวนี้มันเป็นการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรด้วยซึ่งในช่วงการเลือกตั้งประธานาธิบดีในครั้งที่ผ่านมาปี 2016 เนี่ยนะฮะพอเลือกประธานาธิบดีเสร็จแล้วเลือกคองเกรสออกมาปั๊บเนี่ยปรากฏว่า รีพับลิกันสูญเสียเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรไปแต่ยังคงเสียงข้างมากในวุฒิสภาได้นะฮะครั้งนี้เนี่ยนะฮะประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐแนนซี่เปโลซีนะครับออกมาพูดบอกว่าเดโมแครตจะได้เสียงเพิ่มขึ้นอันนี้ก็ต้องดูกันต่อไปนะซึ่ง จริงๆมันก็แปลกนะคือ แบบสำรวจความเห็นรวมทั้งตลาดต่างๆด้วยนะตลาดต่างๆนี่หมายถึงตลาดเงินนะฮะตลาด ตราสารหนี้พันธบัตรนะฮะแล้วก็ตลาดหุ้นมีการคำนวณราคาของการชนะของโจไบเดนเข้าไปแล้วอ่ะ <laughs> ก็แปลกดีนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยสมมุติติ้งต่างว่านายโจไบเดนชนะนะแล้วก็ พรรคเดโมแครตชนะเพิ่มขึ้นหรือเท่าเดิมก็ตามนะซึ่งมันทำให้เขาคุมเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐได้เนี่ยมันจะกลับขั้วทีนี้กลับขั้วแล้วมันอยู่ที่วุฒิสภาจะเป็นไงถ้าเผื่อสมมุติว่าเดโมแครตได้คะแนนเสียงข้างมากนิดเดียวก็พอนะในวุฒิสภาเนี่ย มันก็จะทำให้การเมืองสหรัฐกลับข้างไปเลยซึ่งมันจะมีผลอะไรมันจะมีผลต่อ เศรษฐกิจการค้าในโลกและ การเมืองในโลกนะซึ่งหลายๆคนก็มองว่า มันจะ มีการเผชิญหน้ากันน้อยลงว่างั้นเถอะนะครับแล้วก็มีกระแสข่าวออกมาพูดนะครับบอกว่ามีการคำนวณว่าจะมีการยอมให้มีการส่งออกน้ำมันเพิ่มขึ้นจากอิหร่านและเวเนซุเอลานะครับอันนี้หนึ่งนะก็อันนั้นก็คงต้องดูต่อไปนะว่าจะเป็นยังไงจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะแต่ว่าการความขัดแย้งทางการค้าและการเมืองด้วยนะจริงๆมีการเมืองการทหารด้วยระหว่างประเทศสหรัฐอเมริกากับ ประเทศจีนเนี่ย ก็ถูกมองว่าจะลดระดับลงไปอันนี้ก็คงต้องดูต่อไปนะแล้วสถานการณ์ที่มีการคาดการณ์กันก็คือว่าถ้านายทรัมป์แพ้เนี่ยนายโจไบเดนชนะนะฮะก็ทรัมป์ก็อาจจะไม่ยอมยื้อแล้วก็อาจจะไป ร้องเรียนในประเด็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะการโกงการเลือกตั้งอะไรต่างๆการนับคะแนนเสียงการ เลือกตั้งทางไปรษณีย์ซึ่งตอนนี้เขาบอกว่ามีการเลือกตั้งล่วงหน้าถึง35ล้านคนซึ่งเยอะมากทำสถิติอันนี้เนี่ยมันเนื่องมาจากการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนานะฮะทีนี้เนี่ย ถ้าเกิดสถานการณ์นั้นคือนายโจไบเดนชนะนายทรัมป์เยเนี่ยนะฮะมันก็ จะยืดเยื้อชะลอไปประมาณเดือน2เดือนเนี่ยนะครับแล้วในช่วงนั้นตลาดจะปั่นป่วนเขาว่านะฮะ ทีนี้ก็คงต้องดูต่อไปแต่ว่าสมมุติติ้งต่างว่านายทรัมป์ชนะมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะผมคิดนะอันนี้ผมคิดไม่มีใครวิเคราะห์เลยว่าทรัมป์จะชนะนะเอาผมวิเคราะห์แล้วกันสมมุติว่าติ้งต่างว่าทรัมป์ชนะจะเกิดอะไรขึ้นผมคิดว่า ความขัดแย้งหรือความตึงเครียดทางด้านเศรษฐกิจการค้าการเมืองการทหารจะสูงขึ้นนะฮะ อาจจะมีสงครามเล็กๆด้วยนะฮะอันนี้ก็คงต้องดูต่อไปนะฮะมันมีความขัดแย้งอยู่นะครับแล้วเหมือนกับ สมมุติชนะเนี่ยได้ใจนะผมว่านายทรัมป์แล้วก็มันมีสิ่งหนึ่งนะครับคือ เขาบอกเทอมที่2ของประธานาธิบดีอเมริกันเนี่ยมักจะมีเรื่องวุ่นวายยกเว้นในช่วงของนายบารักโอบามานะไม่มี <laughs> ก็แปลกดีนายโอบามานี่ก็ต้องชมเขาอย่างหนึ่งนะคือเขาเสมอต้นเสมอปลายแล้วก็เป็นนัก rhetoric คือคุยพูดเก่งอ่ะพูดดีเป็นอาจารย์เนาะเป็นนักกฎหมายเป็นอาจารย์นะแล้วก็พูดจาดีนะครับแล้วก็บุคลิกเขา บุคลิกดีอ่ะคือเป็นคน ง่ายๆนะฮะเข้าถึงไม่เย่อหยิ่งนะครับในขณะที่นายโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยบุคลิกเขา ชวนตีอ่ะหมายถึงชวนให้คนอื่นมาตี แล้วก็ไปตีคนอื่นด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเป็นประธานาธิบดีของนายโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีความขัดแย้งสูงนะฮะแล้วก็ อย่างที่ว่าเนี่ยในช่วงเทอมที่2สมมุติติ้งต่างนายทรัมป์ได้เนี่ยในเทอมที่2เนี่ยมันจะเร่งขึ้นไปนะฮะนี่ก็คงต้องดูต่อไปว่าลักษณะแบบนี้มันจะเกิดขึ้นไหมนะครับทีนี้เนี่ย ตลาดนะครับเขาบอกในขณะนี้มีการคำนวณราคาของความเป็นไปได้อย่างมากในการที่นายโจไบเดนจะได้รับเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีสหรัฐนะฮะและอาจจะเป็นไปได้แม้กระทั่งชัยชนะอย่างท่วมท้นนะครับของการเลือกตั้งสมาชิกสภาคองเกรสนะฮะอันนี้ก็ รวมไปหมดเลยนะครับทั้ง สภาผู้แทนราษฎรและผมคิดว่ามีวุฒิสภาด้วยนะ เรื่องนี้กดดันเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐในขณะที่ตลาดนะฮะมองว่ามันจะมีสภาพแวดล้อมทางการค้าที่มีการเผชิญหน้ากันน้อยลงไป นะฮะเดี๋ยวขอข้ามไป ผมว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องน่าสนใจนะฮะ อันนี้เป็นบทวิเคราะห์จากสำนักข่าวรอยเตอร์เหลือเวลาสักเยอะพอสมควรนะ5 นาที นะฮะมีข่าวเยอะนะครับท่านผู้ฟังเข้าไปใน Facebook หน้ารายการส่องเศรษฐกิจนะครับมันมี2หน้านะอันนึงเป็นกลุ่มนะซึ่งผมไปสร้างเอาไว้นะครับแล้วก็ให้ท่านผู้ฟังมาโพสต์อะไรก็ได้ก็มีท่านผู้ฟังไปโฆษณากันเต็มเลยซึ่งผมก็ว่าไม่เป็นไรนะไปโฆษณาก็มีท่านผู้ฟังท่านหนึ่งโฆษณาเยอะมากเลยเสร็จแล้วท่านไลฟ์อ่ะพอท่านไลฟ์พอท่านหยุดไลฟ์แล้วมันเป็นโพสต์ตายอ่ะนะฮะผมต้องไปตามลบก็เลยตอนนี้เนี่ยขอถ้าเผื่อจะโพสต์อะไรซึ่งตอนนี้บ้านเมืองวิกฤตด้วยเนาะใช่ไหมหมายถึงไม่ใช่บ้านเมืองวิกฤตหรอกแต่ว่าหมายถึงว่ามันมีวิกฤตในเรื่องการโพสต์ด่ากันน่ะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยกลับมา ใช้ว่าก่อนท่านจะโพสต์เนี่ยขอให้แอดมิน approve ก่อนนะฮะ กลับมาเรื่องนี้นะครับบทวิเคราะห์นะครับบอกว่า ระบบเศรษฐกิจของประเทศจีนและสหรัฐอเมริกาสวนทางกัน ในเรื่องเกี่ยวกับการรับมือของการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนานี่เราเห็นชัดนะ
อืม
อเมริกากับ
ยักษ์ใหญ่สองข้าง
โอ้นะแต่อันดับหนึ่งอ่ะเบอร์หนึ่งเบอร์สองตีกันเนาะก็ ไงอ่ะเหมือนกับหนังจีนนะก็มีการจัดอันดับอาวุธในโลก นี่ก็เป็นหนึ่ง มือหนึ่งกับมือสองนะเขาบอกว่ารับมือการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาในทิศทางที่ต่างกันอย่างมากนะครับเขาบอกว่าความแตกต่างทำให้รูปแบบการต่อสู้กันในโลกระหว่างระบบเศรษฐกิจยักษ์ใหญ่2แห่งของโลกนี้เปลี่ยนรูปแบบไปนะครับ11 เดือนแล้วนะครับหลังจากที่มันมีการระบาดของเชื้อไวรัสในเมืองอู่ฮั่นนะครับ ตัวเลข GDP ทางการของจีนในสัปดาห์นี้แสดงให้เห็นว่ามันไม่มีแต่ การขยายตัวเท่านั้นนะครับซึ่ง GDP จีนขยายตัวเพิ่มขึ้น 4.9% นะฮะสำหรับไตรมาสที่ 3 จากปีก่อนหน้านี้อันนี้คือขยายจริงๆนะมันไม่ใช่ขยาย จากที่ถล่มลงมาจากการผลกระทบของเชื้อไวรัสเนี่ยแต่มันกระ ไตรมาส 3 มันก่อนการระบาดเนาะ ก็เทียบไตรมาส 3 ปีนี้กับปีที่แล้วเนี่ยเศรษฐกิจจีนขยายตัว 4.9% ถึงแม้ว่ามันจะน้อยนะเพราะว่าปีที่แล้ว 6.5 ใช่ไหม 4.9 นี่ก็น้อยแต่ว่า เป็นประเทศเป็นเศรษฐกิจหลักประเทศเดียวที่ขยายหรือเปล่า นะฮะเขาบอกว่า ตัวเลขนี้แสดงให้เห็นว่าประเทศจีนมีความมั่นใจนะครับว่าเชื้อไวรัสได้รับการกำจัดไปแล้วนะครับคนจีนนะครับสะดวกใจในการที่ออกไปช้อปปิ้งกินข้าวนอกบ้านใช้จ่ายด้วยความเพลิดเพลิน นะครับจำนวนผู้เสียชีวิตรวมในประเทศจีนนะครับจากการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาต่ำกว่า 5,000 คน นะครับในขณะที่จำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่แทบที่จะไม่มีนัยยะสำคัญเลยคือพลเมืองจีน 1,400 ล้านน่ะติดเชื้อเพิ่มวันหนึ่งไม่ถึง 10 คนนะครับซึ่งมันเป็นผลจากการเขาบอก Draconian Lockdown คือล็อกดาวน์แบบรุนแรง นะครับและการตรวจสอบหาเชื้อไวรัสจำนวนหลายล้าน หลายล้านล้านคนเลยอ่ะหมายถึงเขาเอาชุดตรวจไปตรวจนะครับนอกจากนี้ยังมีการควบคุมการติดตามเชื้ออย่างเข้มงวดซึ่งทั้งหมดนั้นนะฮะทำให้เกิดการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจได้นะครับประเทศจีนประสบความสำเร็จในการควบคุมการระบาดของเชื้อไวรัสนะครับซึ่งทำให้ระบบเศรษฐกิจมีการฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วมากนะฮะและมีความจำเป็นที่ต้องใช้นโยบายสนับสนุนทางหมายถึงการเอาเงินอัดฉีดเข้าไปละพูดง่ายๆน้อยกว่านะครับเมื่อเทียบกับระบบเศรษฐกิจขนาดใหญ่อื่นๆนะฮะอันนี้เป็นเจ้าหน้าที่อาวุโสด้านการคลังสหรัฐนะครับสเตฟานีซีเกิลแปลกนะคนนี้นามสกุลเดียว กับสตีเฟนซีเกิลนักแสดงแล้วบอกว่า คือโดยสรุปนะ จีนเนี่ยคุมได้ดีกว่าว่างั้นเถอะดีกว่าเศรษฐกิจใหญ่อื่นนะอันนี้ก็เทียบกับสหรัฐและยุโรปด้วยนะทีนี้เนี่ยพอคุมได้ดีกว่าเนี่ยมาตรการกระตุ้นทางด้านการคลังหรือการเงินเนี่ยมันใช้น้อยกว่า นะฮะ อันนี้คุณสเตฟานีซีเกิลนะฮะสถาบัน Center for Strategic and International Study ในสหรัฐพูดนะครับสหรัฐมีคนเสียชีวิตไปแล้ว 221,000 คนนะครับจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 เนี่ย การตอบสนองของรัฐบาลเชื่องช้า นะฮะการต่อสู้เต็มไปด้วยการฝักใฝ่พรรคการเมืองนะฮะทั้งในเรื่องการสวมใส่หน้ากากอนามัยและมาตรการล็อกดาวน์ต่างๆนอกจากนี้ยังมีการจัดงานในที่สาธารณะจำนวนมากที่ไม่มีการดำเนินการตามแนวทางทางด้านสาธารณสุขนะครับนอกจากนี้ประเทศสหรัฐอเมริกาในขณะนี้นะครับกำลังอยู่ในท่ามกลางการระบาดของเชื้อไวรัสในระลอกใหม่ นะครับ คือ โดยสรุปนะมันเหลือ1นาทีเองก็คือสหรัฐเนี่ยเขาจะพูดว่ารับมือได้แย่กว่านะครับนอกจากนั้นเนี่ย ช้ากว่าแย่กว่า นอกจากนั้นเนี่ย มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยยังซัดกันนัวอย่างที่เราเห็นนะไม่สามารถสรุปได้มันแบ่งแยกฝักใฝ่พรรคการเมือง นะฮะในขณะที่จีนเนี่ยมีพรรคเดียวคือพรรคคอมมิวนิสต์อ่ะนะเราก็เห็นว่าเวลาเขาควบคุมไม่ให้คนออกจากบ้านนี่ใครออกมาเขาเอาไม้เรียวตีอ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจีนก็ทำได้ดีกว่าเร็วกว่านะฮะเศรษฐกิจจีนก็ฟื้นตัวได้เร็วกว่าแล้วตอนนี้เศรษฐกิจจีนกลายเป็นเครื่องจักรในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจในโลกนะครับในขณะที่สหรัฐเนี่ย มีตัวเลขนะครับบอกว่า เศรษฐกิจจีนเนี่ย ในปี 2021 นี้จะมีขนาดใหญ่ขึ้น 10% นะฮะในขณะที่เศรษฐกิจใหญ่อื่นๆจะเล็กลงนะ สองเนี่ย IMF บอกนะฮะการค้าในโลกมันหดตัวลง นะฮะแต่สัดส่วนการค้าของจีนในโลกมันใหญ่ขึ้น นะฮะเห็นภาพไหมฮะคือหมายถึงปริมาณการค้าในโลกมันลดลงอ่ะแต่ว่าสัดส่วนของการค้าในโลกของจีนมันมากขึ้น อันนี้มันก็เห็นได้ชัดเนี่ยว่าการระบาดของเชื้อไวรัสเนี่ย จีนเนี่ยอยู่ในฐานะที่ดีกว่านอกจากสหรัฐแล้วดีกว่าคนอื่นๆทั้งหมดเลยอ่ะหมายถึงเศรษฐกิจหลักทั้งหมดเลย เดี๋ยวลองไปอ่านรายละเอียดในหน้า Facebook รายการส่องเศรษฐกิจแล้วกันอันนี้เนี่ยจะเป็นประเด็นที่ถูกตีหรือเปล่าไม่รู้ถ้าเผื่อนายทรัมป์ได้เป็นประธานาธิบดีต่อมานะน่าจะโดนแหละ นะครับอย่างไรก็ตามมีข่าวอีกเยอะมากนะครับแต่หมดเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับช่วงเบรก2ไปคุยกับคุณดวงพรเรื่องอื่นๆเกี่ยวกับประเทศไทยสักครู่ครับ
รายการส่องเศรษฐกิจโด